โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอกิจกรรมนั้นมีชื่อว่าฟิวชั่นฟิวชั่นแล้วครับพี่น้อง ถ้าใครดูคลิปลุงหรือติดตามลุงก็จะรู้นะครับว่ากิจกรรมแนวนี้ค่อนข้างมีเยอะนะครับ แต่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนธีมเอาเปลี่ยนของรางวัลเอาแต่หลักการหรือการเล่นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะก็คือสุ่มเพื่อที่จะได้คริสตัลแล้วเอาคริสตัลมารวมกันนะครับผมโอเค งั้นเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการไปยังไง ไปที่หน้าแรกนะครับผมเลือก Overview นะครับ แล้วก็เลือกนี้เลยมุมขวา Fusion มาละคราวนี้เราไปดูกันนะครับว่าของรางวัลที่จะได้นะครับ ก็จะมีนี่เลย วัตถุดิบถึง 4 ขั้น ขั้นที่ 1 ก็จะเป็นโทเค็นกับ orb นะครับ แล้วก็มีลูลูธรรมดานะครับ skin Space Groove ลูลูนะครับ วัตถุดิบขั้นที่ 2 ก็จะมี orb นะครับ แล้วก็โทเค็นแล้วก็กล่องทอง วัตถุดิบขั้นที่ 3 ก็จะมี epic นะ skin สุ่ม skin epic แล้วก็กล่องทองและ orb แล้วก็วัตถุขั้นที่ 4 ก็จะมีนี่เลยแจ็คพอตลูลูสีทองนะครับผม แล้วก็จะมีของรางวัลพวกเนี้ย Lux Bag นะครับผม แล้วก็ orb 4ลูก แล้วก็ไอเทมสุ่ม skin ระดับ Legendary นะครับผม ซึ่งอันนี้คือรางวัลแจ็คพอตที่เราสามารถเลือกได้นะ มีอยู่ 4 อันนะครับ FC ข้อมูลอีเวนต์กันแล้วกันนะครับ เริ่มวันที่ 5 ถึง 12 เมษายนนี้นะครับผม หลักการง่ายๆก็เปิดครั้งละ 99 เปิดเลยแล้วกันนะ เรามาลุ้นกันเลย เปิดทั้งหมด 990 ก็เหมือนกับเปิด 10 ลูกไม่แตกต่างนะ FC ไม่แตกต่างงั้นกดทีละลูกก็ได้นะครับ ดูสิ ลูกแรกลุงได้อะไรอ๋อได้โทเค็นแล้วก็เป็นลุงเรียกเป็นลูกแก้วแล้วกัน <laughs> ลูกแก้วสีทองแดงนะ มา ต่อไปอ๋อโทเค็นอีกแล้วก็เป็นลูกแก้วทองแดงนะครับผมคราวนี้ลองดูสิ โอ้ได้โทเค็นอีกแล้ว 4 ลูกโทเค็นหมดเลยอ่ะ 5 ลูกก็โทเค็น ลูกที่ 6โอเค ลูกที่ 6ยังดียังได้ orb นะครับผม ลูกที่ 7โทเค็น ลูกที่ 8โทเค็น ลูกที่ 9โทเค็น ลูกที่ 10โทเค็น คือกิจกรรมเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนสะสมโทเค็นเนาะ คือถ้าใครโอเคกับรางวัลโทเค็นพวกเนี้ยก็จับลากไปเลยนะ แต่ลุงว่าลุงไม่โอเค ลุงจะหลอมลูกแก้วสีแดงอะทองแดงเนี่ย ให้มันเป็นอีกเป็นขั้นที่2อะเป็นวัตถุดิบขั้นที่2นะ เอาขั้นแรกผสมเป็นขั้นที่2ดูซิขั้นแรก คือถ้าเราเอาขั้นแรกผสมขั้นที่2อะโอกาสที่จะได้ดีสุดก็คือ ออฟ4ลูกนะ ถือว่าเป็นแจ็คพอตของขั้นที่2ดูซิว่าลุงจะได้แจ็คพอตของขั้นที่2หรือไม่ ยืนยันเอาขึ้นอย่างนี้ได้ป่ะเนาะและดูลุ้นดิ โอ้แจ็คพอตขั้นที่2มา FC
Wow!
โอ้โหนี่ของจริงอ่ะนี่คือแจ็คพอตของขั้นที่2นะเพราะว่าลุงดูแล้วเนี่ย น่าจะมีมูลค่ามากสุดแล้วในวัตถุดิบขั้นที่2โอ้อันนี้ถือว่าโชคดีแล้ว มาต่อ ดูซิว่าจะได้แจ็คพอตขั้นที่2อีกไหมเนี่ยยืนยัน แป้วได้โทเค็นว่ะ มาดูซิ รวมกันดิ ยืนยัน โอ้ยโทเค็นอีกแล้ว ดูสิ รวมกันยืนยัน ยืนยัน โอ้ยโทเค็นอีกแล้วงั้นเดี๋ยวลุงขอแลกนี้แล้วกันเอาก่อน คือลุงว่าเนี้ยโอเคนะอบสี่ลูกนี้ถือว่าโอเคมากเลยอะลุงเอาก่อนเลย นี่ถ้าเอาก็ จับสายไปเลยปึ้ง แล้วมันก็จะหายไปแล้วมันก็กล่องไออบสี่ลูกมันก็จะวิ่งเข้าไปในนี่กระเป๋าของเรานะครับสี่ลูก ไปต่อไปลุงจะเอาเงินรวมเงินนะ ดูซิว่าเงินรวมเงินจะได้อะไรจะได้วัตถุขั้นที่3ซึ่งวัตถุขั้นที่3แจ็คพอตของมันก็คือไอเทมสุ่ม skin 1,350 RP นะดูซิว่า จะได้ไหม ยืนยัน สุ่ม skin epic แป้วได้โทเค็น150โอ้ยอย่างเกลือแล้วเรามาดูกันว่านี่รวมกันสิ ทองแดงกับทองแดงรวมกันจะได้อะไรดูซิว่าจะได้ แจ็คพอตของขั้นที่2อีกไหม โอ้ได้มาส่งมา Silver Chest ลุ้นเหมือนกันเนี่ยถ้าเอานี่รวมกับอันนี้มันจะได้วัตถุดิบขั้นที่3ซึ่งวัตถุดิบขั้นที่3ดีสุดคือไอเทมสุ่ม skin นะแต่พูดถึงนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะเนี่ย กล่องโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงขอเปิดตรงนี้ไปอีกลุงจะเปิดไปอีกเปิดอีก8ครั้งนะ โอ้เหนื่อย ได้แต่ทองแดง ทองแดงแบบ คือถ้าไอ แจ็คพอตของวัตถุดิบขั้นที่1คือ skin Space Groove Lulu นะลุงยังไม่ได้เลย ซิจะได้ไหม เนี่ยยังไม่ได้เลยแจ็คพอตของขั้นที่1ยังไม่ได้เลยเนี่ย ได้แต่โทเค็นมา โอ้ได้อบมา โอ้ได้อบมาแล้ว โอ้ ต่องั้นลุงจะเอามารวมกันนะเอาทองแดงรวมทองแดงเพื่อเป็นเงินนะดูซิว่าลุงจะได้แจ็คพอต ของขั้นที่2อีกไหม ยืนยัน โอ้ย อย่างเกลือเลยเนี่ย ยืนยัน โอ้ยได้ให้เทคเชสด้วย อ่ะ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็อยากได้เนี่ย แล้วขอเปิดอีกอันนึงนะ โอ้ เมื่อที่จับอันนี้ ดูสิจะได้อะไร ยืนยัน โอ้ มาคราวนี้ลุงจะเอา เงิน เงินกับเงินนะ รวมกันเพื่อให้ได้วัตถุขั้นที่3ซึ่งแจ็คพอตของวัตถุขั้นที่3ก็คือสุ่ม skin ระดับ epic ดูซิจะได้ไหม สุ่ม skin ระดับ epic โอ้ได้200 token space เฮ้ย เดี๋ยวว่ะ นี่ทั้งสองลูกเนี่ยกลัวไม่ได้อะไรดี เอาเดี๋ยวลุงเอาไปเดี๋ยว อย่างน้อย เอาไปเปิดเล่นดีกว่า มาลุงจะเอาทองผสมให้ดูใน FC นะครับทองผสมทอง ดูซิว่าทองผสมทองแล้วว่า จะแจ็คพอตจะแตกไหมเนี่ยนะ แจ็คพอตของวัตถุขั้นที่4ก็คือไอเทมสุ่ม skin 1820 RP นะโอเคงั้นลองดูนะว่าแจ็คพอตจะแตกไหม ดูซิจะได้อะไรทองรวมกัน2อันเนี่ยจะได้อะไรดูซิ มา ขอแบบดีๆเลยขอแบบดีๆคุ้มๆหน่อย โอ้ยังดีอ่ะยังไงออฟ นี่เห็นไหม FC เนี่ยถ้าเรา หลอมสีม่วงแล้วอ่ะให้เป็นคริสตัลสีม่วงแล้วเนี่ยมันจะโผล่ตรงนี้นะแล้วตรงนี้เราก็เอาได้เลยเอาไปได้เลย ก็ถือว่าเราได้และแถม ยังมีสีม่วงอยู่1อันเลยนะครับผมสะสมไม่ครบ5ลูกก็จะได้ skin แจ็คพอตทองนี้เลยหรือถ้าใครมี skin ลูลูสีทองแล้วเลือกเอาได้ว่าจะเอาอะไรนะมีทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครสะสมสีคริสตัลสีม่วง5อันน่ะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาพลาสติกลูลูหรือว่า ออฟ15ลูกหรือว่า 4x ลักแบกนะครับหรือไม่ก็เอาไข่10ฟองนะครับผมลุงดูซิว่าถ้าลุงเอาเงินกับเงินรวมกันได้ทองโอกาสที่จะได้ทองดีมีเลยไม่มีดีเลยงั้นไม่เป็นไรงั้นลุง เอาแค่นี้แหละนะครับก็จับแรกเลย ไม่รอไม่ครบหรอกครับ คือถ้าใครอยากได้ skin ทองจริงๆอ่ะ ก็ต้องหลอมไม่ครบเนี่ย คริสตัลอ่ะ5ลูกอะครับซึ่งก็ใช้ RP เยอะเหมือนกันนะโอเคลุงนะตอนนี้ลุงใช้ไปทั้งหมด 1,782 นะเปิดลูกแก้วไปทั้งหมด18ลูก ลุงได้อะไร18ลูกลุงได้ อบมา10ลูกเลยนะแล้วก็ได้ Masterwork Chest มา4ลูกได้4กล่องกับ Heritage Chest มา2กล่องงั้นลุงเปิดไอ้ตัวนี้ธรรมดาไปเลยดูกัน โอ้โหเฮ้ยได้ชิ้นส่วน skin ว่ะเฮ้ยเจ๋งอะ ลุงชอบชิ้นส่วน skin นะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ยอีโมแบบถาวร รวมเป็น essence ไปละกัน โอเคงั้นคราวนี้มาเปิดนี่ Masterwork Chest 4กล่องดูซิจะได้อะไรเจ๋งๆบ้างเนี่ย FC เรามาลุ้นกัน โอ้ย ได้ skin ชิ้นส่วน skin มา 4 อย่าง นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ อันแรกก็ Legacy อันที่ 2 ล่ะ โอ้ย Epic Legacy อันที่ 3 Legacy อีกแล้ว อันที่ 4 โอ้ย อันนี้เกลือว่าได้ Orange Essence เนี่ย มา เปิดไปเลยนะทีเดียว ไปกรุ๊ป 2021 off นะครับ 10 ครั้ง เปิดไปเลยดูซิ10 ครั้งจะได้อะไร แจ็คพอตเท่ๆดีๆบ้างเนี่ยนะ FC เรามาลุ้นกัน เปิดเลย โอ้ย ได้มา 12 อย่างอะถือว่าโอเคเลยนะ 10 ลูก 10 off 10 ลูกได้ 12 อย่าง แถมลูกแรกก็ได้ Lux Bag ด้วยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด อันที่ 2ล่ะ เอ้ยโอเค อันนี้ skin เกลือเลย skin ธรรมดา อันที่ 3 โอ้โห Legendary ครับผม อันที่ 4 skin ระดับ Legacy นะ อันที่ 5 โอ้ Epic อันที่ 6 Epic อีกแล้ว อันที่ 7ธรรมดา อันที่ 8 นี่ Omega Epic นะ อันที่ 9 อันนี้ก็ skin ธรรมดา อันที่ 10 โอ้ Epic 11ธรรมดา 12ล่ะ โอ้ย Gemstone โอเคเลยนะเนี่ย มา ต่อด้วย Lux Bag นะครับ ดูซิว่าจะได้อะไร เขาบอกว่า Lux Bag นี้ได้อะไรเนี่ย อ๋อ มีโอกาสที่จะได้ชิ้นส่วน skin 750 RP ขึ้นไป 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ถ้า ดวงดีจริงๆจะได้ 4 ชิ้น โอ้ ดูซิว่าลุงลีจะดวงดีจริงๆไหมเนี่ย ถ้าได้ 4 ชิ้นถือว่าดวงดีจริงๆนะ เปิดเลย โอ้ย 4 ชิ้นดวงดีจริงๆครับผม นี่ธรรมดา โอ้ยนี่ก็ธรรมดา โอ้ยนี่ epic โอ้ยดูสิ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ชิ้นส่วน skin ที่ได้มาใส่ชิ้นส่วนเนี่ย 18 โอ้ยลุงสามารถสุ่มได้ 6 skin เลยอ่ะ เฮ้ยแต่ลุงขอนี่เดียวอ่ะ ขออัปเกรดตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็น skin เป็น Legacy เนาะ มันไม่ได้โอกาสที่เราจะได้ skin Legacy มันยากไง ถ้าเราเจอแล้วเราก็อัปเกรดไปเลย อัปเกรดเป็น skin ถาวร นะครับ มา ดูซิว่ามี Legacy อันไหนอีก 7 ดังนั้นมันไม่ลงตัวงั้นลุงย่อยนี่แล้วกัน Legendary ถ้าเราเป็นเจ้าของแล้วเราก็ย่อยดีกว่า คุ้มกว่า โอเค แล้วอีกอันหนึ่งสุ่มเลยแล้วกัน น่าจะสุ่มได้ 15 น่าจะสุ่มได้ 5 skin นะ skin ธรรมดาสุ่มก่อน ธรรมดาเจอธรรมดากดเลยดูซิว่าจะได้อะไร ดูสิ skin อะไรจะออก skin ใหม่ออกไหมเนี่ย โอ้ นี่ skin ระดับ epic ครับ FC โอ้ยสุดยอดอะ ยังโอเคเลยอะมาต่อ ธรรมดากับธรรมดาแล้วก็ธรรมดา จะ epic จะออกอีกไหมเนี่ยมา skin ที่2นะ เป็นอะไร โอ้ย100 Orange Accent กับ โอ้ยโอเคอะ อย่างน้อยได้ skin ระดับ Legacy มานะถือว่าโอเคเลยแหละ มาสุ่ม skin ที่3เอาธรรมดา กับธรรมดารวมกันดีกว่าอีกครั้งนะธรรมดา3อันเลย ดูซิจะได้อะไร โอ้ยได้ Hextech Chest เอาว่าวิธี3อย่างด้วย อันที่2คืออะไร กุญแจ อันที่3อ่ะ อุ้ย skin ระดับ epic โอ้โห สุดยอดอ่ะสวย skin นี่สวย โอ้ยสุดๆอ่ะ งั้น เปิดนี้เลยไหนๆก็มาแล้วดูซิได้เลย โอ้ย100เลยเซตโอ้ยเท่อะได้ไอคอนเพนคิวเกียวอ่ะไอคอนโอ้โห เท่เท่เท่นักร้องนักร้อง ไอคอนนั้นหาไม่ได้แล้วนะ มันยุค บุกเบิกแล้วไอคอนเมื่อกี้เนี่ย มาอีก2 skin มาคราวนี้ epic รวม epic นะ epic รวม epic ดูซิว่า legendary จะออกบ้างไหมเนี่ยขอ legendary หน่อยสิครับหรือไม่ก็ skin ใหม่นะ legendary โอ้ โอเคอะ เฮ้ยอย่างน้อยยังได้ epic อะโอ้ยโอเคเลย โอ้ย มา สุ่ม skin ที่5 skin สุดท้ายดูซิ ลุงจะได้อะไร ขอ legendary นะ legendary legendary โอ้ยโอ้ย epic อีกแล้ว Project Y ยอดอะ สรุปนะเรามาสรุปกันกับกิจกรรมฟิวชั่นเนี่ยกิจกรรมฟิวชั่นนะครับผมลุงใช้ RP ไปทั้งหมดใช้ RP ไปทั้งหมด 1,782 นะลุงได้มาทั้งหมด 6 skin ถ้าตีมูลค่า skin ก็ อันนี้ skin 520 นะอันนี้ 1,350 นะอันนี้ 520 นะ นี่ 1,350 นะนี่ 1,350 และนี่ 1,350 นะ โอ้ยรวมทั้งหมดนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนโอ้ย6,440 RP อ่ะ คือโอเคเลยนะเนี่ยกับกิจกรรมเนี่ย เพราะว่าถึงแม้ว่ากิจกรรมฟิวชั่นเนี่ยลุงจะแจ็คพอตไม่แตกเนาะ แต่การที่เราสุ่มแล้วเราจับหลอมแล้วเราก็ได้ออฟหรือได้ของมาเนี่ย มันได้ของมันมูลค่ามากกว่า RP ที่เราเสียไปแล้วแถมลุงดวงดีด้วยไงดวงดีด้วยแล้วเปิดได้แต่ skin epic อ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย FC เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะครับ กับกิจกรรมนี้กิจกรรมฟิวชั่นนะครับผม มันอาจจะไม่แจ็คพอตนะ แต่ดูแล้วก็ได้ของมาค่อนข้างคุ้มค่ากับ RP ที่เสียไปนะครับ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงนะครับผม ขอให้ FC ลุงลีโชคดีนะครับ ลุงไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้